เสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลหลังจากขีปนาวุธหลายลูกถูกยิงมาจากฐานที่มั่นของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน ส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศไอออนโดมในเมืองไฮฟาสามารถยิงสกัดขีปนาวุธจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ส่วนใหญ่เอาไว้ได้นะครับ ขณะที่กลุ่มควันก็ยังลอยปกคลุมเหนือพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนหลังจากกองทัพอิสราเอลเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ แถลงการของกองทัพอิสราเอลอ้างว่าปฏิบัติการโจมตีสามารถปลิดชีพซูฮาเอลฮุสเซนีผู้บัญชาการกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ โดยฮุสเซนีทำหน้าที่ขนถ่ายอาวุธของอิหร่านกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์และแจกจ่ายอาวุธล้ำสมัยให้หน่วยทหารภายใต้สังกัดของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วย ถ้าแถลงการเกี่ยวกับการปลิดชีพฮุสเซนีได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริงก็จะยิ่งสะท้อนให้เห็นยุทธศาสตร์ของอิสราเอลในการเด็ดหัวแกนนำของกลุ่มติดอาวุธครับหลังจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเมื่อเดือนที่แล้วสามารถปลิดชีพฮัสซันนัสรา
אסור להפסיק את המערכה בטרם עת.
เลาะห์ผู้นำของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้
כל עוד האויב מאיים על קיומנו ועל שלום מדינתנו,
สำเร็จ ด้านเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลประกาศไม่ยอมแพ้ในวันครบรอบหนึ่งปีเหตุโจมตีเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปีที่แล้ว
אסור להפסיק את המערכה בטרם עת. כל עוד האויב מאיים על קיומנו ועל שלום מדינתנו, נוסיף להילחם. כל עוד חטופינו בעזה, נוסיף להילחם. לא נוותר על אף אחד ואחת מהם. אני לא אוותר. כל עוד אזרחינו לא שבו לבתיהם בבטחה, נוסיף להילחם.
ด้านคาลิดเมชาอัลสมาชิกถาวรฝ่ายการเมืองและอดีตผู้นำกลุ่มฮามาสก็ออกมาระบุว่ากลุ่มฮามาสจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเผชิญกับความสูญเสียอย่างหนักตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มฮามาสก็ยังคงเดินหน้าสรรหานักรบหน้าใหม่มาเป็นสมาชิกและผลิตเครื่องกระสุนกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆต่อไปครับเมชาอัลยังไม่เห็นแนวโน้มว่าจะเกิดสันติภาพขึ้นในช่วงเวลานี้จนกว่าอิสราเอลจะถอนกำลังออกจากดินแดนของปาเลสไตน์ทั้งหมดก่อนนะครับ ท่ามกลางการจับตามองถึงสงครามในครั้งนี้โฆษกกองพลน้อยอัลคาซามกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มฮา
ومتواصل غير متوقع للعدو، بما يتناسب مع الظروف الراهنة
มาสก็ออกมาเตือนว่าอิสราเอล
ومع كل السيناريوهات المتوقعة.
อาจจะเผชิญเหตุโจมตีซ้ำรอยปีที่แล้วอีกส่วนชะตากรรมของตัวประกันที่เหลือก็ยังแขวนอยู่บนเส้นได้ถ้ารัฐบาลอิสราเอลยังไม่เจรจาบรรลุข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวประกัน
وبالتالي فإن ما حدث مع الأسرى الستة في رفح ربما يتكرر مع آخرين طالما تعنت نتنياهو وحكومته الدموية وطالما وضعوا العراقيل أمام صفقة التبادل كما يشاهد ويشهد كل العالم.
สงครามอิสราเอลฮามาสผ่านมา สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับแน่นอนว่าสร้างความสูญเสียเป็นวงกว้างและตอนนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะอิสราเอลกับฮามาสอีกต่อไปแล้วครับปัจจุบันอิสราเอลกำลังอยู่ในวังวนการต่อสู้ถึง เจ็ด แนวรบในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับเนื่องจากอิสราเอลต้องรับมือกับกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนกองกำลังติดอาวุธในซีเรียและอิรักรวมถึงกลุ่มฮูตีในเยเมนด้วยการรับมือกับสงครามในปีที่สองแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความท้าทายรอบด้านนำไปสู่คำเตือนให้ชนชั้นนำระมัดระวังการตั้งเป้าที่เกินขอบเขตมากจนเกินไป และตอนนี้ทุกสายตาทั่วโลกกำลังจับจ้องไปยังบทบาทของอิหร่านในความขัดแย้งครั้งนี้ครับหลังจากอิหร่านยิงขีปนาวุธชุดใหญ่โจมตีดินแดนของอิสราเอลเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านประกาศความพร้อมในการทำสงครามอย่างเต็มที่และเตือนไม่ให้อิสราเอลโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านด้วย
جمهوری اسلامی ایران خواهان تنش، افزایش تنش نیست، خواهان جنگ نیست. اگرچه ما از جنگ نمی‌ترسیم، همه جور آمادگی کامل داریم. اگر می‌خواهند اراده ما رو امتحان بکنند، همونطور که اینجا عرض کردم، می‌تونن این کار رو انجام بدن.
ท่ามกลางการจับตามองถึงการเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน Wall Street Journal สื่อชั้นนำของสหรัฐก็รายงานว่าวิกเตอร์บูธกลับสู่ธุรกิจการขายอาวุธอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยพ่อค้าอาวุธชาวรัสเซียเป็นตัวกลางในการขายอาวุธให้กลุ่มฮูตีในเยเมนหลังจากพบกับผู้แทนของกลุ่มฮูตีที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับโดยทั้งสองฝ่ายได้หารือกันเกี่ยวกับการซื้อขายอาวุธปืนไรเฟิลอัตโนมัติมูลค่าสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาทนะครับ ขณะที่ดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็ออกมาโต้กลับว่ารายงานข่าวของสื่ออเมริกันฉบับนี้ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงใดๆวิกเตอร์บูธ พัวพันกับธุรกิจการขายอาวุธให้ทั่วทุกมุมโลกครับคุณผู้ชมทันโลกออฟบีทวันนี้ย้อนไปดูประวัติของพ่อค้าอาวุธเจ้าของฉายาพ่อค้าความตายครับ พ่อค้าแห่งความตายหรือนักทลายการคว่ำบาตรคือฉายาของวิกเตอร์บูธวัย ห้าสิบเจ็ด ปี จากความสามารถในการหาหนทางขนอาวุธไปขาย หลบเลี่ยงคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายอาวุธ และขายอาวุธให้รัฐล้มเหลวรัฐอันธพาลรวมถึงกลุ่มติดอาวุธในแอฟริกาเอเชียและอเมริกาใต้
พ่อค้าอาวุธชาวรัสเซียมีทักษะในการสื่อสารภาษาต่างประเทศได้ห้าภาษา ทั้งโปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส อาหรับ และฟาร์ซี เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทาจิกิสถาน และเข้าร่วมกองทัพสหภาพโซเวียต แต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมื่อปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปูทางไปสู่การสร้างอาณาจักรการค้าอาวุธ หลังจากวูดขนถ่ายอาวุธในสมัยสหภาพโซเวียต ไปยังสมรภูมิสงครามกลางเมืองในหลายประเทศ ทั้งในเอเชียและแอฟริกา ชื่อของวูดยังพัวพันกับกลุ่มอัลกออิดะและตอลิบันด้วย วูดเคยถูกจับกุมในไทยเมื่อปี สองพันแปด ในปฏิบัติการล่อซื้อของสำนักงานปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ อาวุธที่ล่อซื้อได้ครอบคลุมตั้งแต่ขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศ ปืนอาก้า ระเบิดมือ ปืนครก ไปจนถึงเครื่องกระสุนไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านนัด ด้วยการหลอกว่าจะเอาไปให้กองกำลังติดอาวุธปฏิวัติโคลอมเบีย อีกสองปีต่อมาไทยส่งตัวบูธไปดำเนินคดีในสหรัฐ ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากรัสเซียให้เร่งปล่อยตัว ปี สองพันสิบสอง บูธถูกตัดสินลงโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปีที่สหรัฐ ในข้อหาสมคบคิดสังหารชาวอเมริกัน และช่วยเหลือองค์กรก่อการร้าย จนกระทั่งสหรัฐกับรัสเซียเปิดการหารือเพื่อแลกเปลี่ยนตัวบูธกับบริตนีย์ ไกรเนอร์ นักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติสหรัฐ ที่ถูกจับกุมในกรุงมอสโก ข้อหาครอบครองยาเสพติด เพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่สงครามรัสเซียยูเครนจะเปิดฉากขึ้น จนนำไปสู่การแลกเปลี่ยนตัวนักโทษเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ภูมิหลังอันโชกโชนของบูธและประวัติการทำงานในหน่วยข่าวกรองรัสเซีย ทำให้การได้รับอิสรภาพเมื่อสองปีที่แล้วถูกจับตามอง เนื่องจากบูธมีบทบาทสำคัญในด้านความมั่นคงของรัสเซียอย่างมาก